สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านกันเลยนะฮะ อยู่กับผมนะฮะ ใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม ก็พูดอาจจะลำบากทุกคนเพราะว่า เดินทาง ขึ้นเขามาหาน้อง น้ำผึ้งนะฮะที่อยู่ในป่าที่เป็นน้องคนป่าอยู่ในป่ากันนะฮะ วันนี้ผมก็มาคนเดียวก็ทุกคน หอบทุกคนก็จะเอาพวกขนมนะมาฝากน้องให้น้องกินกับผมนะฮะแล้วก็ จะนั่งคุยกับน้องครับไปเที่ยวหาน้องทุกคน แล้วก็ผมมีเตรียม ไฮไลท์คือผมเตรียมไม้ช็อตยุงฮะ เอามาให้น้องด้วยเดี๋ยวจะให้พี่ๆดูนะทุกคน นี่เลยครับพี่ๆครับผมก็เตรียมมีเป็น ขนมน้ำมาเผื่อน้องครับนี่ ถุงหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีเป็น เตรียมไม้ช็อตยุง เผื่อ ตียุงระหว่างอยู่กับน้องนะฮะ อาจจะใช้ได้ไม่เยอะเพราะว่าผมชาร์จแบตมาแค่ พอใช้งานนะเดียวพี่นะ ยุงบินมาโดนแล้วฮะแล้วก็อาจจะแบบ ให้น้องได้เห็นว่าเฮ้ยเรามีของนี้อยู่นะอย่างเงี้ยน้องจะรู้จักกันพี่ แล้วก็ ถ้ายังไงผมก็จะเอากลับไปชาร์จแบตให้น้องต่อแล้วครับเอามาใช้อีกทีตอนขึ้นมาหาน้องอีกทีนะทุกคน ก็ อย่างน้อยก็มีอุปกรณ์ตอนที่อยู่กับน้องก็สามารถไล่ยุงให้น้องได้นะครับทุกคน โอเคทุกคนขอเดินทางก่อนนะครับไปต่อเดี๋ยวจะสายมากกว่านี้ผมกลับไปทำงานต่อครับผม โอเคครับผมพี่ๆฮะวันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะดีเนาะผมมาประมาณ8 โมงกว่าเนาะก็เดินมาเรื่อยๆทุกคน ใช้เวลาพอสมควรแต่ด้วยการที่ว่าผมเดินป่าก็บ่อยพอสมควรนะก็เลยเดินคล่องเดินไวหน่อยฮะ ไม่ติดขัดอะไรมากมาย อากาศก็ดีมากวันนี้ทุกพี่ เสียงน้ำใสไหลแบบชิลมากเลย พี่ๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนี้นะทุกคน ก็เดินมาได้ เกือบครึ่งทางเลยพี่ก็พยายามเดินให้ไวที่สุดเพื่อให้ทันน้องนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าน้องอ่ะ <coughs> จะอยู่กระต๊อบหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่ครบ2 คน 3 คนหรือเปล่านะพี่นะ ไปดูหน้างานอีกทีนะครับ โอเคไปกันเลยทุกคนใกล้ถึงแล้วครับ ครับผมพี่ๆตอนนี้ผมก็มาถึงทางเข้าของกระต๊อบน้องน้ำผึ้งแล้วก็กับน้องกับพี่ชายน้องนะครับผม นี่ฮะ โอ้มีใครอยู่ไหมเนี่ย ว่ามือ โอ้โหยะ ทุกคนเห็นแต่เสื้อผ้าแขวนอยู่นะทุกคน แต่ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา ว่ามือ ว่ามือ เงียบเลย ว่า มือ มีใครอยู่ไหม เหมือนมีร่องรอยกันก่อไฟเพิ่งจะไม่นานนะพี่ นี่ ไปไหนกันหรือเปล่า หรือว่าไป ทำไร่กับคุณพ่อ มารับไปทำไร่หรือเปล่า เงียบเลย แล้วก็พวกไฟชีตก็เหมือนจะเอาไปเนาะแล้วก็เสื่อก็เหมือนจะเอาไปด้วยเพราะว่าน่ากลัวหายนะพี่นะมีแค่เสื้อตากไว้อยู่นะครับ อันนี้เป็นผ้าคีเก็บไว้เช็ดนู่นเช็ดนี่นะครับ หรือว่าเมื่อคืนน้องเนี่ยนอนที่นี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ว่ามือ โอเคพี่งั้นนะผมขอรอก่อนสักแป๊บนึงนะเผื่อน้องไปไม่ไกลมากเผื่อกลับมานะฮะขอนั่งรอแล้วก็จะขอก่อไฟรอก่อน เพื่อกลับมาปุ๊บจะได้นั่ง ผิงไฟกับน้องนะฮะแล้วก็จะได้แบบนั่งกินขนมชิวๆกันนะฮะแล้วก็ไฟก็ช่วยไล่ยุงด้วยนะพี่นะโอเค ทุกคนครับผมนี้ผมก็ก่อไฟรอน้องเนาะแล้วก็ช่วงก่อไฟผมก็จะทำความสะอาดรอบๆกระต๊อบน้องให้น้องเนาะเพราะว่าบางทีผมว่าน้องอาจจะ ทำความสะอาดแต่ว่าอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่เนาะอาจจะ ไม่ละเอียดถี่ถ้วนเหมือนตอนเราทำ จะทำให้น้องแล้วก็ ทำความสะอาดความเรียบร้อยให้น้องรอบๆกระต๊อบน้องนะครับเพื่อให้มันน่าอยู่น่าพักมากขึ้นแล้วเอาพวกขยะที่มัน อยู่ข้างๆมาเผา ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บขยะกันนะพี่ ก็จะประมาณนี้ครับไม่ค่อยมีขยะเท่าไหร่เพราะว่าก็มีสอนน้องบ้างเรื่องความสะอาดเรื่องให้ทำความสะอาดรอบๆกระต๊อบตัวเองที่พักตัวเองนะฮะให้น้องได้ฝึกได้ทำด้วยตัวเองบ้างแล้วนะฮะ นี่ก็รอดูบรรยากาศไปเรื่อยๆทุกคน น้ำตกที่สวยมากนะฮะพี่ๆดูเป็นชั้นเป็นสเต็ปไปเลยนะฮะ พี่ FC ต้องมาลองเจอที่นี่แล้วก็มาดู ว่าที่นี่มันสวยแค่ไหนพี่ โอ้ ช่วงนี้น้ำเริ่มลดนะครับเพราะว่าฝนตกน้อยลงนะครับน้ำจะไม่สูงเหมือนตอนแรกๆแล้ว นี่ทุกคนผมเดินมาข้างหน้าหน่อยนะฮะ ก็เจอเป็นแปลงเหมือนแปลงผักนะฮะที่พวกน้องแดงน้องเสือมาสอนน้อง คนป่าทำกันไว้นะฮะพี่ๆดู ถางหญ้าเตียนเลยพี่ดูครับ มันจะเป็นแบบว่าทำแปลงเกษตรปลูกพืชผักกินเองที่นี่ฮะโอ้โหเก่งมากเลย ถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากเพราะว่า ให้น้องได้ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ได้ มีพวกผักสวนครัวกิน โดยที่ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะพี่ๆ แล้วก็ผมเห็นเป็นเบ็ดปักนะพี่นะ มีเบ็ดวางไว้หนึ่งคันนะฮะแต่ไม่มีเหยื่อ <laughs> น่าจะเป็นเบ็ดที่เห็นน้องเสือ มาสอนน้องทำเบ็ดไว้ที่นี่ฮะ โอ้โห น่าจะมีปลาพี่ผมเห็นน้องแดงลงคลิปว่าพาน้องตกปลาที่นี่อยู่นะ ผมจะลองหาเหยื่อมาตกดูพี่เผื่อได้ปลากินสักตัวนะฮะแล้วก็เผื่อน้องกลับมาจะให้ย่างให้น้องกินด้วยนะ ไปผมขอหาเหยื่อก่อนนะฮะ เห็นทุกคนผมก็ได้เหยื่อนะฮะพอดีเจอไส้เดือน ขุดไส้เดือนได้หนึ่งตัวนะฮะก็เลย ทำการใช้เป็นเหยื่อล่อปลานะฮะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะผมไม่ค่อยตกปลา <laughs> ตกปลาไม่ค่อยเป็นดีกว่าทุกคนเอาไว้นี้ดีกว่า ตกปลาไม่เป็นนะฮะก็เลยลองอยากลองดูว่ามันจะได้กินเหมือนน้องตกไหม น้องตกได้เราต้องคิดว่าเราต้องตกได้เหมือนกันทุกคน <laughs> มีปลาไหมเนาะ รอลุ้นกันครับพี่ๆว่าเราจะได้ปลากันหรือเปล่านะฮะ ทุกคนครับ ตอนนี้ฮะผมรู้สึกว่า เริ่มร้อนแล้วฮะแล้วก็ เริ่ม อบอ้าว ผมคิดว่าน้องอาจจะไปหาพวกเห็ดโคนหรือเปล่านะผมไม่รู้นะทุกคน อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่านี่ก็รอมา พักใหญ่ๆแล้วทุกคนแต่น้องก็ไม่กลับมา แล้วก็ ผมก็มีความหวังนะมีความหวังว่าเอ้ยน้องกลับมาน้องกลับมาแน่ทุกคน เดี๋ยวจะลองเดินไปดูข้างหน้าดูเผื่อน้องอยู่ละแวกนี้ไม่ไกลมากเท่าไหร่ ผมก็ปักเบ็ดจะอยู่นะทุกคน ค่อยกลับไปดูว่า มันจะกินหรือเปล่านะปักเบ็ดไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูน้องละแวกนี้ก่อนว่าน้องอยู่แถวนี้หรือเปล่าทุกคน ลองเรียกน้องดูนะฮะ เมื่อ ว่า มึงแปลว่าน้องสาวนะครับขวาแปลว่าน้องชายนะครับ เมื่อว่า ลองหาดูนะเผื่อน้องอยู่ละแวกนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าหน่อไม้ด้วยเห็ดโคนด้วยน้องอาจจะไปตามพ่อไปหาพวกเห็ดโคนหน่อไม้มาใช้กินในชีวิตประจำวันหรือเปล่า หรือว่าไปทำไร่อันนี้ก็บอกไม่ถูกทุกคนอาจจะเป็นทั้งสองอย่างหรือเปล่า เมื่อว่า ผมก็เดินไปไม่ไกลมากนะมาดูรอบๆที่พักน้องนะครับ เมื่อว่า ถ้าน้องอยู่แถวนี้ก็คงจะดีผมจะได้แบบเรียกน้องมานั่งกินขนมด้วยกันแล้วก็นั่งคุยกับผมหน่อย ตรงก็คิดถึงน้องครับอยากจะเข้ามานั่งคุยกับน้องแล้วก็อีกอย่างตอนนี้ก็ น้องต้นมัน กลับไปหาพ่อนะครับพี่ๆครับเห็นน้องแดงไปส่ง เสียดายผมไม่ไปส่งด้วยเพราะว่าผมติดงานเนาะ น้องแดงไปส่งน้องต้นมันไปหาพ่อ ซึ่งเหมือนน้องแดงบอกว่า น้องต้นมันจะกลับไปช่วยงานพ่อเหมือนจะคิดถึงทางครอบครัวคิดถึงทางพ่อแม่น้องด้วยนะก็เข้าใจความรู้สึกครับเพราะว่าน้องก็ยังเป็นเด็กอยู่อะ ก็ยังมีความคิดถึงพ่อแม่อยู่ ถึงจะโตน้องก็ยังมีสิทธิ์คิดถึงเพราะว่าเอาตรงๆคือไม่มีใครไม่รักพ่อแม่ฮะ ทุกคนรักพ่อแม่หมดครับผม น้องก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงอยากจะเจอแบบอยากจะอยู่กับครอบครัวหรือเปล่าอย่างเงี้ยทุกคน น้องแดงก็ไปส่งที่ บ้านที่ จุดที่นัดเจอกับพ่อเขาอะฮะ <sighs> เดี๋ยวรอ อีก 5-6 วัน น้องต้นมันถึงกลับมาทุกคน รอดูอีกทีฮะ ว่ามือ ว่ามือ ไม่มีเสียงเลยทุกคน เดี๋ยวผมรอแป๊บนึงกันแล้วก็ช่วงรอผมก็ไปดูเบ็ดผมนะทุกคนอีกแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีว่าจะเอายังไงต่อนะทุกคน ครับผมทุกคนครับตอนนี้ผมก็ตกปลาได้พักใหญ่ๆแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปลานะครับผม ปักวางไว้ประมาณ15ถึงเกือบ20นาทีแล้วนะฮะ ก็ยังไม่ได้ปลาก็คิดว่า น่าจะไม่ได้กินแล้ววันนี้ครับเพราะว่าผมอาจจะตกปลาไม่เป็นหรือว่าอาจจะทำเรื่องนี้ไม่ขึ้นนะฮะ <laughs> พี่ เดี๋ยวยังไงก็ อาจจะขอกลับ ก่อนเลยเพราะว่าน้องก็ยังไม่กลับมาตอนนี้นะฮะผมก็รออยู่นะฮะแต่ว่า นี่ผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วพี่ๆผมก็ยังไม่เจอว่าน้องกลับมานะฮะ เดี๋ยวก่อนกลับไปผมก็จะดับไฟที่ผมก่อไว้ก่อนนะครับผมมีก่อไฟเผาขยะแล้วก็จุดไฟไล่ยุงให้น้องเนาะแต่ว่าน้องไม่กลับมาก็ถ้าผมกลับผมก็จะดับไฟให้น้องเลยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะพี่ๆนะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอบหน้า ก็ผมก็มีแอบ fail นะแอบ fail นิดหน่อยเพราะว่าตั้งใจอยากมาเจอน้องอยากเอาของมาให้น้องกินแหละแล้วก็มานั่งคุยกับน้องมาเยี่ยมน้องไงฮะแต่ว่าน้องไม่อยู่น้องอาจจะไปทำไร่กับพ่อหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะหรือว่าเขาไปกับ ไปช่วยงานพ่อที่ไร่อย่างเงี้ยทุกคนอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือว่าน้องอาจไปเล่นที่อื่นไปเล่นละแวกป่าแถวเนี้ยฮะกับพี่ชายก็อาจเป็นไปได้เหมือนกันฮะเพราะเราไม่รู้ว่าน้องไปไหนมาไหนเราก็ไม่รู้เพราะไม่ได้อยู่เฝ้าน้องไม่ได้เฝ้าน้องตลอดเวลาเนาะ แม่พี่เดี๋ยว ผมจะขอปิดคลิปให้นี้นะขอเดินทางกลับก่อนนะพี่ไว้ไงรอบหน้าผมจะมาใหม่แล้วก็จะอัปเดตให้พี่ดูนะว่าน้อง อยู่หรือไม่อยู่อย่างเงี้ยฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมทีนะครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าไว้พบกันใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย